สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ทำงาน ในการ ใช้ drag and drop ของ Vue นะครับ ง่ายๆนะ อันนี้ผมจะทำการ drag and drop ไปที่ grid ต่างๆนะ แบบนี้นะครับ ซึ่ง grid ที่ผม drag and drop เข้าไปเนี่ย ตัวไหนที่มันโดน drag ใส่มันจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วตัวที่ยังไม่โดนก็จะเป็นสีแดง ซึ่งถ้าผมคลิกเนี่ย มันจะเป็นการ remove grid ออกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิธีการทำก็ หลายๆคนอาจจะ ไม่ค่อยเข้าใจมากนัก แต่ว่าวิธีการจริงๆของมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือ อย่างแรกนะ การที่เราจะทำให้มัน drag ได้ เราจะต้องทำการเปิด drag and drop นะครับ ก็คือตัวนี้ draggable นะครับ เปิดให้เป็น true นะครับ เมื่อเราเปิดเป็น true แล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือถ้ามัน ไม่เป็น true มันก็จะเป็นแบบนี้นะ คือมัน drag ไม่ได้นะ แต่ถ้าเป็น true มันจะ drag ได้แบบนี้เลยนะครับผม หลังจากที่เรา สามารถ drag ได้แล้วนะครับ ในการเป็นหน้าตาของมันนะ ต่อไปนะครับ เป็นการคำนวณของมันก็คือ เราจะใช้ handle at end นะครับ ก็คือ พอมันเริ่ม drag แล้วใช่ไหม เราจะ handle นะครับ ตอนที่ end อ่ะ เราจะทำการ add ไปว่า grid ตัวไหน มันโดน drop ใส่นะครับผม โดยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า grid ตัวไหนมันเป็น grid ที่โดน drop ใส่ วิธีที่ใช้ในการเช็คก็คือ ผมใช้เป็น คำสั่ง over now นะครับ ก็คือผมใช้ครับ ในส่วนของ drag over นะ drag over เนี่ยจะทำงานเวลาที่เมาส์ของเรามันคลิกแล้วเป็นการ drag นะครับ จะแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้คือผมกดค้างนะ แล้วเราก็ drag นะครับ drag over มันก็จะเริ่มทำงาน ซึ่ง ผมก็จะทำการดึงเอาคีย์ของมันมานะครับผม คีย์ก็คือตัว i เนี่ย เพราะว่าผมทำการ loop เจ้า grid เหล่านี้ด้วย for loop นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเห็นได้ว่าผมใช้ i เป็นคีย์เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น เลข 0 จนถึงเขาอยู่แล้ว ซึ่งเขาเริ่มให้ผมเริ่มต้นให้มันมีเขาเป็น 7 นะครับ ทีนี้พอเราได้ i มาแล้วนะฮะ เราก็จะทำการเอา i เนี่ยไป add เป็น item over นะครับ ก็คือตัวนี้ เพื่อที่จะบอกว่า เพื่อที่จะบอกว่า ตอนนี้เรา drag over ล่าสุดที่ item ไหนนะครับ แล้วก็ผมทำการลดความซับซ้อนของการทำงานก็คือ ผมจะเช็คนะครับว่า this over เนี่ยมันเท่ากับ now ไหม ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่ากันอ่ะ ค่อยทำการ assign data เข้าไปใน item over นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ handle แบบนี้ คือมันจะทำการ assign เข้าไปเรื่อยๆเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นผลดีกับ ประสิทธิภาพของ เว็บไซต์เรานะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่า ตัวไหนเนี่ยมันโดน over อยู่ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ เราก็จะทำการ add มันเข้าไปด้วยคำสั่ง drop นะครับ ก็คือ คำสั่ง drop เนี่ยผมใช้ตอนที่ drag end ก็คือหยุดการ drop นะ อย่างเช่นอันนี้ ใช่ไหมแต่คือมันจะมีจุดข้อสังเกตคือสมมุติว่า ผมเอาไปใส่ตรงนี้นะครับ แล้วผมเอาไปปล่อยที่อื่นนะ เห็นไหมว่ามันจะยังอยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้น มีวิธี handle อยู่นะครับ ก็คือ drag over เนี่ย มันจะ ทำงานตอนที่มัน drag over อยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะต้องมี drag leave นะครับผม drag leave เนี่ยจะทำการ overwrite ในส่วนของ item over นะครับผม ให้เป็น null ผลลัพธ์ก็จะตามนี้นะครับ เห็นไหมว่าตอนนี้ grid ตัวนี้มันไม่เปลี่ยนสีแล้ว เห็นไหมผมวางไว้ตรงนี้นะ แล้วผมเอาออกมาแล้วปล่อย เห็นไหมไม่เป็นไร เพราะว่า item over มันเป็น null อยู่นะครับ มันก็เลยไม่ได้เอา ID ที่ถูกต้องไป add นะ แต่ถ้าเกิดผมวางให้ถูก อ้าว สักครู่นะครับ drag leave อ๋อ เพราะว่ามันไป handle ตัวอื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะต้องสร้าง ขึ้นมานะ ว่า leave นะครับผม แล้วเราก็ส่ง i เข้าไป โอเค ขออภัยด้วยนะ เราจะต้องทำการเช็คก่อนนะครับผม if now เท่ากับ this over นะครับผม ถ้ามันเท่ากับ this over ก็ให้มันเป็น null แล้วกันนะ แต่รีบเดี๋ยว ผมจะทำการ console.log โอเค ผมได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่มันเออหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ drag leave ใช่ไหม ตอนที่เราปล่อยนะครับ ไอ้ drag leave เนี่ยมันก็ drag leave เนี่ยมันก็ทำงานไปตอนที่เราปล่อยตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำการใช้ set time out นะครับ 100 millisecond นะครับ เพื่อที่จะให้มันทำการ set item over ให้เป็น null เนี่ยช้าลงนะครับ ก็คือปล่อยแล้วมันทำการ set data เข้าไปเสร็จก่อนนะเรามาลอง test ดูเห็นไหม ถ้าไม่อยู่ใน grid ก็จะไม่สามารถที่จะเซตสีเข้าไปได้นะครับ โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คงหมดแล้ว remove droplet นะครับ อันนี้วิธีที่เราจะใช้ในการ remove สีนะก็คือ remove droplet นะตัวนี้จะทำงานตอนที่คลิกเมาส์นะครับ โดยทำการรับคีย์เข้ามา เมื่อรับคีย์เข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะทำการ filter droplet item ตรงนี้นะ ที่เวลามีการ push เวลามีการ drop มันจะ push เข้าไปในนี้เห็นไหม item over now ตัวมันจะ push เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการฟิลเตอร์เพื่อที่จะให้มันหายไปนั่นเอง โอเค ส่วนในการที่ผมจะทำให้สีมันขึ้นเนี่ยกลายเป็นสีเขียวหรือแดงนั้นก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเช็คว่ามัน include หรือเปล่า ก็คือ drop item เนี่ย มันมีคีย์นี้อยู่หรือเปล่า ถ้ามันมีคีย์นี้ก็คือจะเป็นสีเขียว ถ้าไม่มีก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ drop down แล้วก็เป็นเรียกได้ว่า solution คร่าวๆนะครับสำหรับการเอาไปต่อยอดนะสำหรับแอป Vue นะครับผม Web View โอเคสำหรับใครมีคำถามแล้วก็ทิ้งข้อความไว้ข้างล่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ